และตอนนี้นะคะขอนำทุกท่านเข้าสู่กิจกรรม Q&A โดยได้รับเกียรติจากคุณปิติวัฒน์หนูสุข ผู้จัดการส่วนจัดหาเชิงกลยุทธ์ คุณธีรพัฒน์เลิศปฏิพานพงศ์จากส่วนจัดหาเชิงกลยุทธ์ และคุณสุนันทาทิพพิมลจากส่วนนโยบายจัดหาค่ะ เป็นผู้ตอบคำถามในครั้งนี้นะคะ และในขณะนี้นะคะทีมงานของเราก็ได้รวบรวมคำถามสำหรับผู้ค้าที่ทิ้งคำถามเอาไว้ก่อนหน้านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และสำหรับคำถามแรกกันเลยค่ะ คำถามแรกนะคะ ถามว่า ถ้าเคยลงนาม SSCOC ไปแล้วต้องลงนามอีกหรือไม่ ติดต่อลงนามได้ผ่านช่องทางไหนบ้างคะ
ครับผมก็สำหรับคำถามนะครับถ้าหากได้ลงนามในเอกสาร SSCOC ไปแล้วเนี่ยก็ ลงนามเพียงครั้งเดียวนะครับจนกว่าจะมีการเปลี่ยนเวอร์ชันหรือว่ามีการอัปเดตเอกสารตัวของ SSCOC ฉบับใหม่นะครับซึ่งในกรณีนี้เนี่ยอย่างที่ได้เรียนไปนะครับว่าเรากำลังปรับปรุงอยู่นะครับเป็นครั้งที่4นะครับซึ่งจะมีการประกาศใช้ในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับก็ทำให้ขอความอนุเคราะห์ท่านผู้ค้านะครับช่วยมา ลงนามอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือว่ากดยอมรับเงื่อนไขแล้วก็กดลงนามในระบบ PTVM ได้นะครับทีนี้ก็จะมาในข้อที่2นะครับว่าสามารถที่จะลงนามผ่านช่องทางไหนได้บ้างนะครับก็อย่างที่เรียนไปนะครับก็จะมี2ช่องทางนะครับช่องทางแรกเนี่ยก็จะเป็นเอกสารกระดาษ hard copy นะครับผ่านการลงนามในวัน ลงนามในสัญญาซื้อจ้างเช่านะครับหรือว่าขั้นตอนที่2ก็คือผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับผ่านการล็อกอินในระบบ PTTVM แล้วก็กดยอมรับเงื่อนไขนะครับที่ทางระบบเนี่ยจะเด้งให้ท่านผู้ค้าเนี่ยสามารถกดยอมรับได้อีกครั้งหนึ่งครับ
คำถามข้อที่2นะคะ หากไม่ได้สมัครขึ้นทะเบียนผู้ค้า AVL จะเข้าร่วมเสนอราคาได้หรือไม่
คือคำถามข้อนี้นะครับ ก็ต้องตอบว่าถ้าท่านเสนอราคาในงานจัดหาทั่วไปนะครับที่มีประกาศตามปกติเนี่ยท่านสามารถดำเนินการได้เลยครับตามขั้นตอนนะครับก็คือตามที่ประกาศนะฮะให้เสนอราคาที่ไหนยังไงท่านก็เตรียมเอกสารใบราคาแล้วก็ทำตามนั้นนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นกลุ่มงานที่ ได้มีการประกาศว่ากลุ่มงานนี้จะต้องผ่านการขึ้นทะเบียนผู้ค้านะครับเป็น Approved Vendor List นะครับ ท่านต้องไปสมัคร เป็น Approved Vendor List คือสมัครขึ้นทะเบียนก่อนนะครับถามว่าอ้าวแล้วจะสมัครยังไงนะครับปกติเนี่ยเรามีประกาศในเว็บไซต์การจัดซื้อจัดจ้างของปตท.อยู่แล้วนะครับว่ากลุ่มงานไหนมีการรับสมัคร ช่วงไหนอะไรยังไงบ้างนะครับท่านสามารถเข้าไปได้นะครับมันมีรับสมัคร ทุกไตรมาสนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือถ้าท่านคิดว่าท่านมีเรียกว่ามีความสามารถนะครับสามารถเข้าสมัครเข้ากลุ่มงานนั้นได้นะครับที่มีการประกาศเนี่ยก็ให้ท่านดำเนินการสมัครเข้าไปนะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอถึงเวลานะครับเมื่อมีการประมูลนะครับเราจะเชิญเฉพาะผู้ค้าที่อยู่ในกลุ่มงานนั้นๆนะที่ผ่านการขึ้นทะเบียนแล้วเนี่ยมาเสนอราคานะครับผู้ค้าที่ไม่ได้อยู่ในทะเบียนเนี่ยก็จะไม่มีสิทธิ์นะครับอันนี้ก็อยากจะแจ้งให้ทราบนะครับ
คำถามข้อที่ 3 ค่ะ อยากทราบระยะเวลาในขั้นตอนการออก PR PO เพื่อประเมินและควบคุมจำนวนสินค้าและเวลาการจัดส่งค่ะ
ค่ะก็หลายท่านก็อยากทราบนะคะว่าปตท.นะคะใช้ระยะเวลาในขั้นตอนเกี่ยวกับการจัดหาอย่างไรนะคะตรงนี้ต้องขอเรียนแจ้งให้ทราบว่าโดยปกตินะคะในขั้นตอนของการจัดทำ TOR นะคะจัดทำ PR เนี่ยเราจะขึ้นอยู่กับการดำเนินการของหน่วยงานผู้ใช้นะคะแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้มีอำนาจเนี่ยได้อนุมัติในส่วนของขั้นตอนของการจัดทำคำขอจัดหาสินค้าเมื่อไหร่นะคะแล้วก็ในส่วนของขั้นตอนของการออก PO หรือทำ PO นะคะก็จะขึ้นอยู่กับวิธีการจัดซื้อจัดจ้างนะคะแล้วก็การกำหนด SLA ของแต่ละหน่วยงานจัดหาสินค้าค่ะซึ่งต้องบอกว่าในส่วนของ SLA เนี่ยนะคะโดยปกตินะคะเราก็จะนับถัดจากวันที่ PR หรือคำขอนะคะได้รับการอนุมัติจากผู้มีอำนาจเรียบร้อยแล้วนะคะจนกระทั่งถึงวันที่ การอนุมัตินะคะผู้มีอำนาจได้อนุมัติจัดซื้อจัดจ้างเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งขอยกตัวอย่างนะคะในส่วนของส่วนงานจัดหานะคะอย่างส่วนจัดหาพัสดุและการพาณิชย์เองเนี่ยค่ะก็จะมีการกำหนด SLA เอาไว้นะคะอย่างเช่นถ้าเป็นวิธีประมูลนะคะก็จะใช้เวลาที่ประมาณ 45 วันนะคะถ้าเป็นวิธีพิเศษ 30 วันวิธีตกลงราคา 25 วันอย่างนี้เป็นต้นค่ะแล้วก็โดยที่การที่ผู้ค้าถามมาอยากจะให้คำนึงถึงในเรื่องของการประเมินหรือการควบคุมสินค้านะคะแล้วการส่งมอบเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ในการเตรียมการนะคะตรงนี้สิ่งที่สำคัญเลยคือว่าอยากให้ทุกท่านนะคะพิจารณาในส่วนของเงื่อนไขรายละเอียดกำหนดการส่งมอบที่กำหนดไว้อยู่ใน TOR นะคะ TOR กำหนดไว้อย่างไรนะคะก็ขอให้ พิจารณานะคะในเรื่องของการส่งมอบตามนั้นนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะถ้าหากว่ามีข้อสงสัยนะคะหรือสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยผู้ค้าสามารถที่จะติดต่อสอบถามหรือประสานงานได้โดยตรงนะคะที่หน่วยงานจัดหาที่แต่ละท่านได้ประสานงานไว้ค่ะ
คำถามข้อที่ 4 ค่ะ หลายครั้งที่หน่วยในเครือปตท.คำนึงถึงราคาหน่วยต่ำสุดมากกว่าคุณภาพและประโยชน์ที่ได้รับ อยากให้พิจารณาในเรื่องคุณภาพและประโยชน์ที่ได้รับก่อนค่ะ
โอเคค่ะ หลายท่านนะคะก็อาจจะเข้าใจว่าอยากให้ปตท.พิจารณาในเรื่องของคุณภาพต้องเรียนชี้แจงแบบนี้นะคะปตท.เองเราไม่ได้พิจารณาเฉพาะในส่วนของราคาต่ำสุดเท่านั้นนะคะ โดยที่สำคัญก็คือว่าเรามีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาค่ะ โดยที่เราจะคำนึงถึงประโยชน์นะคะ แล้วก็วัตถุประสงค์ในการจัดซื้อจัดจ้างครั้งนั้นนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเกิดเป็นการจัดซื้อจัดจ้างค่ะ ที่มีลักษณะหรือว่าการจัดซื้อสินค้าที่เป็นมาตรฐานทั่วไป กรณีแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้เกณฑ์ราคาต่ำสุดนะคะ อีกลักษณะหนึ่งค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นการจัดซื้อจัดจ้างที่อาจจะมีความซับซ้อนนะคะ ทางหน่วยงานผู้ใช้เนี่ยอาจจะต้องการคุณสมบัติของสินค้าที่มีคุณภาพนะคะ ตรงตามความต้องการ กรณีเช่นนี้ค่ะ ปตท.ก็จะพิจารณาใช้เกณฑ์ราคาประกอบเกณฑ์อื่นนะคะหรืออีกลักษณะหนึ่งค่ะ อาจจะเป็นลักษณะงานที่เราเองเนี่ยนะคะ ต้องการคำนึงถึงคุณภาพนะคะ ต้องการกำหนดคุณลักษณะเฉพาะเจาะจงของสินค้าที่มีคุณสมบัติพิเศษ มีการคำนึงถึงเทคโนโลยีนะคะ แบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าบางครั้งเรากำหนดเงื่อนไขของในการที่จะพิจารณาคัดเลือกผู้ชนะเนี่ย มันอาจจะมีฐานที่ทำให้เราเนี่ย พิจารณาในเกณฑ์ต่างๆเนี่ยมีฐานที่ไม่ตรงกันหรือมีฐานที่ไม่เท่าเทียมกัน กรณีแบบนี้นะคะ เราจะใช้กันกำหนดเกณฑ์เทคนิคนะคะ หรือเกณฑ์คุณสมบัติอื่นขึ้นมาก่อน แล้วเราก็จะคัดเลือกผู้ค้าที่ผ่านเกณฑ์เหล่านี้มาก่อน จากนั้นค่ะ เราก็จะพิจารณาเกณฑ์อื่นๆถัดไปนะคะ เป็นลำดับต่อมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกณฑ์ราคาต่ำสุดนะคะ หรือว่าเกณฑ์ราคาประกอบเกณฑ์อื่น ซึ่งทั้งหมดเองค่ะ ในเงื่อนไขของการจัดซื้อจัดจ้างแต่ละครั้งนะคะ ก็จะมีเกณฑ์แตกต่างกันไป ปตท.เองค่ะ เราก็จะพิจารณาถึงเหตุผลความจำเป็นนะคะ และความเหมาะสมต่างๆ ให้สอดคล้องกับการจัดซื้อจัดจ้างในครั้งนั้นค่ะ
คำถามข้อที่ 5 ค่ะ หากไม่สมัคร PTTVM จะสามารถเข้าร่วมประมูลงานของปตท.ได้หรือไม่
คือข้อนี้นะครับก็คืออยากจะแจ้งให้ทางท่านผู้ค้าทราบนะครับว่า PTTVM เนี่ยหรือระบบ PTT Vendor Management เนี่ยครับคือเราสร้างขึ้นมานะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับท่านผู้ค้านะครับ แต่ว่าถึงแม้ว่าณปัจจุบันนะถ้าท่านยังไม่ได้สมัครเนี่ยท่านก็สามารถเข้าประมูลงานได้ตามช่องทางปกตินะครับก็คือดูประกาศงานจัดซื้อจัดจ้างเมื่อถึงเวลาก็เข้าไปยื่นซองตามที่กำหนดนะครับแต่ว่าถ้าท่านสมัคร PTTVM นะครับท่านก็จะได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นนะครับอย่างเช่นนะครับที่วันนี้เราพูดถึงเรื่อง PTT Bid Submission นะครับการยื่นซองออนไลน์นะครับท่านต้องสมัครระบบนี้ก่อนนะครับท่านถึงจะสามารถเข้ามาใช้การยื่นซองออนไลน์ได้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมีระบบอื่นๆนะครับที่จะอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางหลักประกันสัญญาอิเล็กทรอนิกส์ EBG นะครับการตรวจสอบสถานะสัญญานะครับเรื่องของการติดตามการจ่ายเงินนะครับตรวจสอบผลการปฏิบัติงานของท่านเองนะครับรวมถึงขอหนังสือรับรองผลงานด้วยนะครับทั้งหมดเนี่ยอยู่ใน PTT VM หมดนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ปตท.นะครับการจัดซื้อจัดจ้างครับสมัคร PTT VM ครับท่านจะได้ประโยชน์ตรงส่วนนี้นะครับอยากให้ท่านสมัครนะครับ
และคำถามข้อสุดท้ายของเรานะคะ การตรวจประเมิน ESG กับปตท.มีประโยชน์หรือช่วยผู้ค้าอย่างไร หากผู้ค้าสนใจเข้าร่วมโครงการทางปตท.จะมีแต้มต่อในการประกวดราคาให้ผู้ค้าหรือไม่
ครับผม สำหรับในเรื่องของการตรวจประเมิน ESG นะครับจริงๆแล้วโครงการนี้นะครับมีกิจกรรมนี้หรือโครงการนี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์ในการช่วยในการหา gap closing ให้กับผู้ค้านะครับช่วยให้ผู้ค้าเนี่ยมองเห็นการดำเนินงานว่าสอดคล้องกับกฎหมาย และก็มาตรฐานสากลหรือไม่นะครับแล้วก็ต้องการที่จะพัฒนาผู้ค้าเนี่ยให้มีการจัดการภายในเนี่ยให้เป็นมาตรฐานนะครับลดความเสี่ยงในการดำเนินธุรกิจ รวมถึงมีโอกาสเติบโตร่วมกับปตท.นะครับจะได้ทำงานร่วมกับปตท.เนี่ยไประยะเวลานานๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัวของ ESG Score นะครับก็ตอนนี้เนี่ยไม่ได้มีการใช้เป็นแต้มต่อในการประมูลใดๆนะครับเป็นเพียงเพื่อคะแนนในการพัฒนาผู้ค้าร่วมไปกับกลุ่มปตท.นะครับแต่ก็จะมีบางกลุ่มงานนะครับที่มีการนำตัวของ ESG Score เนี่ยเข้าไป apply นะครับเช่นกลุ่มงาน AVL นะครับที่มีการเปิดรับสมัครเนี่ยในบางกลุ่มงานเนี่ยก็จะมีการเอา ESG Score เนี่ยเป็น criteria หนึ่งในการพิจารณาในการรับสมัคร PQ นะครับ ก็ขอตอบประมาณนี้ครับผม
ต้องขอขอบพระคุณวิทยากรทั้ง 3 ท่านมากนะคะที่ตอบคำถามในครั้งนี้ค่ะ